สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยพิบาลน,นะครับพี่น้องครับเช้าวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการอธิษฐานทําไมเราต้องอธิษฐานคําตอบง่ายๆกาำั้นทุบดินก็คือเพราะพระเยซูอธิษฐานและพระเยซูสอนให้เราอธิษฐานเราจึงต้องอธิษฐานพี่น้องครับอะไรคือวัตถุประสงค์ ของการอธิษฐานจุดประสงค์ของการอธิษฐานคือการที่เราขอให้บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นมีคนเขียนอย่างนี้นะครับว่าฉันพอจะเข้าใจถึงจุดประสงค์ของการอธิษฐานว่าเป็นวิธีการสร้างสัมพันธภาพกับพระเจ้าแต่ทำไมฉันจะต้องอธิษฐานเผื่อคนบางคนเพื่อเขาจะได้รับการรักษาหรือทำไมฉันต้องอธิษฐานเผื่อสามีของฉัน ให้ได้งานเพราะว่าเขาตกงานหรือทำไมจะต้องอธิษฐานเผื่อพ่อแม่ของฉันที่รับความรอดฉันอธิษฐานเผื่อคนอื่นพ่อบ่อยครั้งฉันรู้ว่าไม่สามารถทำอะไรอย่างอื่นได้และฉันได้แต่ตั้งความหวังว่าบางทีคราวนี้คำอธิษฐานของฉันอาจจะมีความหมายก็ได้พระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานตามที่ฉันอธิษฐานทูลขอพระองค์ พี่น้องครับขณะที่เราอยู่ในโบสถ์บรรดาผู้นำฝ่ายวิญญาณก็มักจะเตือนเรานะครับให้กําลังใจเราและให้ที่ประชุมอธิษฐานใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงอธิษฐานวิงวอนอธิษฐานเผื่อคนที่มีความจำเป็นเพื่อพี่น้องจะได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้าแต่พี่น้องครับถ้าพระเจ้าทรงมีแผนการและทรงรู้ว่าเราอยากจะได้อะไรต้องการอะไร และอะไรดีที่สุดสําหรับเราแล้วล้วก็เราควรจะต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงๆขอพระเจ้าเปลี่ยนพระไทยหรือเปล่าครับนี้คือข้อสงสัยที่หลายคนก็ถามในหนังสือเล่มหนึ่งครับที่เขียนโดยฟิลิปยังซีนะครับภาษาอังกฤษว่า pray ซึ่งแปลว่าอธิษฐานภาษาไทยแปลออกมาแล้วนะครับก็คืออธิษฐานสร้างความแตกต่างจริงหรืออธิษฐานสร้างความแตกต่างจริงหรือ หลายหลายครั้งทีเดียวครับพี่น้องเราก็อาจจะสงสัยว่าทําไมริสตจักรจะต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงอธิษฐานอธิษฐานเผื่อสิ่งนี้สิ่งนั้นแน่นอนครับประการแรกก็คือเราเองนั้นแสดงการพึ่งพาพระเจ้าประการที่สองคือเราเองนั้นต้องเรียนรู้ถึงความถ่อมใจประการที่สามเราเองนั้นจะต้องรู้ว่าพระเจ้าทรงมีฤทธานุภาพสูงสุด ทรงสิทธทิีอำนาจสูงสุดทุกสิ่งทุกอย่างขอให้เป็นไปตามน้ำมันไทยของประ้าสัมพันร,ร์นี้นะครับทําให้เราจะต้องอธิษฐานพี่น้องครับเราจะอธิษฐานด้วยความเชื่อได้อย่างไรเมื่อเรื่องที่เราอธิษฐานบางทีแทบจะไม่ได้คําตอบเลยผมยกตัวอย่างนะครับคนที่เป็นมะเร็ง คนที่เป็นมะเร็งเธอก็ขอการอธิษฐานจากคนมากมายเธอบอกว่ามีหลายร้อยคนอธิษฐานเผื่อให้เธอได้รับการรักษาแต่เธอก็สงสัยว่าทำไมอาการของเธอแย่ลงแย่ลงเรื่อยๆเธอสงสัยว่าคำอธิษฐานของพวกเขานะมีความหมายจริงๆหรือเปล่าหรือว่าคนยังไม่มากพอที่อธิษฐานเผื่อฉันหรือว่า พระเจ้าจะต้องรักษาฉันอย่างแน่มิฉะน,นั้นพระองค์ก็ต้องตอบคําถามทุกคนที่อธิษฐานเผื่อฉันพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่อยู่ในหัวใจอยู่ในสมองของเราเสมอเวลาที่เราอธิษฐานอย่างหนักเพื่อสถานการณ์เลวร้ายของตัวเองมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับมีวันหนึ่งเป็นครูครับ มีวันหนึ่งเธอให้การบ้านเด็กเธอให้การบ้านเด็กในวิชาคริสเตียนนะครับในต่างประเทศให้การบ้านเด็กโดยตั้งคําถามว่าหากหนูเดินออกไปแล้วหนูเจอพระเยซูเดินอยู่กลางถนนหนูจะถามอะไรพระองค์เด็กส่วนใหญ่ก็ถามด้วยความอยากรู้อยากเห็นครับว่าสวรรค์เป็นอย่างไรและตอนพระองค์เป็นเด็กพระองค์เป็นอย่างไรแต่มีเด็กคนหนึ่งครับเขียน คำตอบจากคําถามที่ว่าหากหนูเจอพระเยซูเดินอยู่บนถนนหนูจะถามอะไรพระองค์เด็กคนหนึ่งเขียนว่าหนูจะถามว่าทําไมพระองค์ไม่รักษาแม่ของผมครับหนูจะถามว่าทําไมพ่อผมถึงหางานทํายังไม่ได้ครับพี่น้องครับครูคนนี้เป็นมะเร็งกำลังจะตาย และเด็กคนที่เขียนว่าทำไมพระองค์ไม่รักษาแม่ของผมและทำไมพ่อผมจึงยังหางานทำไม่ได้เด็กคนนั้นก็คือลูกชายของเธอเองพี่น้องครับเราจะเห็นเหตุการณ์ต่างๆเยอะแยะมากมายที่ปรากฏในโลกนี้ในกิจจักรของพระเจ้าที่พระเจ้าไม่ได้ตอบคำอธิษฐานพระเจ้าไม่ได้ตอบคำอธิษฐาน หลายปีก่อนมีพ่อแม่คู่หนึ่งได้อธิษฐานขอพระเจ้าปกป้องลูกชายที่มีปัญหาทางด้านอารมณ์วันหนึ่งพวกเขาซึ่งเป็นพ่อแม่ได้รับโทรศัพท์จากลูกสาวซึ่งเพิ่งพบศพชายหนุ่มอายุ22ปีเสียชีวิตจากพิษก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์จดหมายฉบับนั้นมีคำพูดอันเรียบง่ายซึ่งแสดงถึงความรู้สึกของพวกเขาว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า เราอาธิษฐานเผื่อลูกทั้งสามของเราเสมอพระองค์ไม่ได้ฟังคำอธิษฐานของเราหรือจากนั้นผู้เป็นแม่ก็เขียนข้อพระธรรมที่เธอชอบว่าจงขอสิ่งใดสิ่งใดที่พวกท่านปรารถนาแล้วพวกท่านจะได้รับสิ่งนั้นและข้อพัมพีข้อหนึ่งเราจะไม่มีวันทอดทิ้งท่านเราจะไม่มีวันละทิ้งท่านพระคุณของเราเพียงพอสำหรับเจ้าเสมอ ข้อหนึ่งในพระธรรมโรมบทที่8ข้อ28พระเจ้าทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่งพี่น้องครับผู้หญิงคนนี้จะทำใจยอมรับพระคำพีเหล่านี้ในขณะที่ลูกชายนั้นฆ่าตัวตายได้ยังไงเขาฆ่าตัวตายในรถครับเขามีปัญหาทางจิตแล้วก็ต่อท่อ เอาก๊าซคาร์บอ,อนไดออกไซด์ที่เกิดจากท้อยเสียหวนกลับเข้ามาในรถแล้วฆ่าตัวตายพีองครับนี่คือปัญหาต่างๆในชีวิตของคนมากมายครับที่ประสบกับวิกฤตการในชีวิตและเข้าหาคำตอบไม่ได้คำถามก็เหมือนกับคำถามแรกๆครับในวันนี้คืออธิษฐานไปทำไมคำตอบก็ยังเหมือนเดิมครับ พระเยซูทรงอธิษฐานเราจึงต้องอธิษฐานพี่น้องครับพระกัมภีร์ได้บันทึกถึงการอธิษฐานอย่างเฉพาะเจาะจองของพระเยซูมากกว่า12ครั้งด้วยกันและบันทึกคำอุปมาคำสั่งสอนต่างๆของพระเยซูพระองค์ทรงปฏิบัติตัวเหมือนชาวยูวเวลาจะไปอธิษฐานอย่างเป็นทางการในวันสะบาโตก็ต้องไปธรรมศาลาเพราะว่า เป็นนิเวศแห่งการอธิษฐานอธิษฐานอย่างน้อยสามครั้งต่อวันครับและพระเยซูยังทรงอธิษฐานเป็นการส่วนตัวทรงเข้าไปในถิ่นทุรกันดารทรงปรีกตัวขึ้นไปบนภูเขาเพื่อจะอธิษฐานและเมื่อเหล่าสาวกของพระองค์ขอให้พระองค์สอนเรื่องการอธิษฐานพระเยซูก็สอนว่าพวกเขาควรอธิษฐานในที่ลี้ลับในที่ที่เป็นส่วนตัว การอธิษฐานอย่างนี้ของพระเยซูนั้นสร้างความประทับใจให้กับเหล่าสาวกเป็นอย่างมากพระคัมภีร์บันทึกไว้นะครับว่าพระเยซูทรงอธิษฐานตามลําพังพระเยซูอธิษฐานตามลําพังเพิ่มพีบันทึกไว้ถึง5ครั้งด้วยกันไม่ได้หมายความว่าพระเยซูอธิษฐานแค่5ครั้งนะครับแต่เป็น5ครั้งที่พระคัมภีร์บันทึกไว้ซึ่งมีความสําคัญพี่น้องครับ พระเยซูเหมือนกับพวกเราครับหันมาหาการอธิษฐานในเวลาแห่งความยากลําบากในเวลาแห่งความทุกข์ทรมานไม่น่าแปลกใจนะครับพระเยซูอธิษฐานอย่างหนักอดอาหารและไข้ค,รครวรพระกรมัมภีร์ระหว่างที่ถูกมารทดลองในถิ่นธุรกันดานพรพปครองไข้ครวรพระกรมัมภีร์ปร่งทรงใช้พระกรมัมภีร์ตอบสนองการทดลองการล่อลวงของมาร และเมื่ออยู่ณที่จุดความเป็นความตายบนไม้กางเขนพระเยซูอธิษฐานด้วยเสียงดังพระเยซูอธิษฐานขอพระเจ้าช่วยให้พ้นจากยามนี้เถิดในสวนเกตเสมานพี่น้องครับพระเยซูอธิษฐานพระเยซูได้คําตอบตามที่พระองค์ต้องการไหมครับข้าแต่พระบิดาขอให้จอกนี้เลื่อนพ้นจากข้าพระองค์ไปเถิด พระเยซูได้คําตอบจากพระเจ้าคือ no คือไม่ครับพี่น้องครับจากตรงนี้นี่เองทําให้เรารู้ว่าพระเยซูทรงทราบถึงความรู้สึกของเราครับว่าเราเองมีความรู้สึกอย่างไรเวลาที่พระเจ้าไม่ตอบเวลาที่โรคร้ายของเราไม่ได้รับการรักษาให้หายเวลาคนที่เรารักนั้นป่วยเป็นโรคร้ายและต้องจากไปพระเยซูทรงเข้าใจดีว่าเรารู้สึกอย่างไร เมื่อคำวิงวอนของเราไม่ได้รับคำตอบและความทุกข์ทรมานที่พระเยซูจะได้รับแม้กระทั่งความตายนั้นพระเยซูก็ทำเพื่อเราพระเยซูไม่เคยทำเพื่อตัวเองเลยเราเห็นได้ชัดเจนนะครับแท้จริงแล้วการอธิษฐานของพระเยซูนั้นแสดงให้เห็นชัดว่าไม่ได้คิดถึงความต้องการของตนเองเลยครับพระเยซูขอเพื่อตัวเองเพียงน้อยนิด ปรงอธิษฐานเผื่อคนอื่นบ่อยครั้งมากๆากโปรงอธิษฐานเผื่อเด็กๆที่แม่เขาพามาหาพระองค์เผื่อผู้ที่ยือนอยู่ที่นี่พวกที่ยือนอยู่ที่หลุมฝังศพของลาาลัสเพื่อซีโมนเปโตรที่กำลังจะเผชิญกับการทดลองทดสอบเพื่อผู้อื่นแม้ถึงเฮือกสุดท้ายบนไม้กางเขนพระเยซูก็ทรงขอเพื่อผู้ที่ข่มเหงพระองค์ พระวิดาเจ้าข้าขอทรงโปรดยกโทษให้พวกเขาเพราะพวกเขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไรพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่ไม่อาจตอบคำถามได้จุใจนะครับว่าทำไมเราต้องอธิษฐานแต่สิ่งหนึ่งที่อาจจะเป็นคำตอบและพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะโน้มน้าวจิตใจของเราให้เราเห็นว่าเมื่อเราถามว่าทำไมเราต้องอธิษฐาน คำตอบคือเพราะพระเยซูอธิษฐานครับแต่แม้ว่าพระเยซูอธิษฐานท่าทีของพระองค์อธิษฐานเพื่อคนอื่นอธิษฐานเพื่อแผ่นดินของพระเจ้าและอธิษฐานเพื่อตัวเองการอธิษฐานเผื่อคนอื่นได้รับคำตอบครับแต่การอธิษฐานเพื่อตัวเองไม่ได้รับคำตอบเพราะอะไรครับเพราะว่าคำตอบว่าไม่นั้น อยู่ในแผนการนิรันดร์ของพระเจ้าครับดังเองพี่น้องครับในเช้าวันนี้ผมอยากจะหนุนใจเมื่อเราก้มศีรษะลงอธิษฐานหรือเมื่อเราอธิษฐานในใจของเราจะมีเสียงจะออกเสียงหรือไม่ออกเสียงจะเสียงดังเสียงค่อยพี่น้องครับสิ่งที่อยู่ในแผนงานของพระเจ้าจะสําเร็จทุกอย่างนั่นคือความเชื่อสูงสุดเมื่อเราอธิษฐานดังนั้น ทำไมเราต้องอธิษฐานทำไมเราต้องอธิษฐานอธิษฐานแล้วไม่ได้รับคำตอบทำไมเราต้องอธิษฐานคำตอบก็คือพระเยซูเพราะพระเยซูอธิษฐานครับขอพระเจ้าทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เราเข้าใจความหมายที่ลึกซึ้งในการอธิษฐานครับอาเมน พบกันใหม่ในวันต่อๆไปนะครับขอพระเจ้าอำาอออนยพระพรที่น้องแจ็คทุกท่านครับสวัสดีครับ น้ำทางต่อไปเมื่ออาทิตทาง,ทางเชื่อใจสุดใจให้เป็นตามน้ำพระใจขึ้นพระองค์จะส่งประทานเรือแรงกำลังให้ใจยังมี 你跨步。 สุดใจให้เป็นตามเนื้น